สวัสดีครับ EP นี้จะแนะนำช่องทางดาวน์โหลดโมเดล MagMix มี 4 ช่องทางแนะนำคร่าวๆก่อนนะ มี Civitai AI ตัวนี้ตัวหลัก Tensor Art แล้วก็มี cart.ai อีกที่หนึ่ง Patreon แต่ว่าอันนี้จะไม่ฟรีนะ มาดูอันฟรีก่อนดีกว่า เริ่มจาก Civitai AI พิมพ์ที่ช่องค้นหา MagMix ขึ้นมาแล้ว แต่ถ้าใคร หาที่ดาวน์โหลดโมเดลไม่เจอ เข้ามาตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะ เปิดที่รูปโปรไฟล์แล้วก็เลื่อนลงมา Account Setting มาเจอหน้า Manage Account เลื่อนลงมาอีก เรื่อยๆจนถึง Mature Content ตรงนี้ ให้กดเปิดก็จะเห็นคอนเทนต์ 18 บวก จากนั้นก็จะค้นหาโมเดล MagMix ได้ รวมทั้งอีกโมเดลมากมายเลยที่มันถูกซ่อนไว้ ต้องมาเปิด Mature Content ตรงนี้ถึงจะมองเห็น ถ้าจะดาวน์โหลดก็คลิกปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย ทีนี้มาดูอีกที่หนึ่ง Tensor Art Tensor.art ก็เหมือนเดิมพิมพ์ค้นหาในช่อง search ได้เลย MagMix ขึ้นมาแล้วครับ ของนี้นะ Magnum X ตรงนี้ ตรงนี้ก็ดาวน์โหลดง่ายๆเหมือนคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ครับ แล้วก็มีให้ทดลองเล่นด้วยโดยคลิกที่ Run ก็จะลองพร้อมได้ โอเค มาดูต่ออีกที่หนึ่งก็เป็น cart.ai วิธีก็เหมือนกันเลย คลิก ไม่ใช่สิ พิมพ์ชื่อโมเดลในช่อง search ได้เลย เลือกโมเดลก่อน แล้วก็คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ได้ครับ อีกเว็บหนึ่งก็เป็น Patreon อันนี้จะไม่ฟรีแต่ว่าจุดที่แตกต่างก็คือจะมี MagMix เวอร์ชัน Float 32 เหมาะสำหรับนำไปใช้ผสมโมเดลต่อหรือว่า train LoRA รับงานลูกค้าอะไรแบบนี้ แล้วก็มีโมเดลรุ่นพิเศษอย่าง MagMix Teen แล้วก็รุ่นที่กำลังพัฒนาอยู่ก็เป็น MagMix MJ หรือว่าโมเดลที่ train character มาจาก Midjourney โอเคทั้งหมดก็มี 4 ช่องทาง Patreon อันนี้สำหรับคนที่เป็นแล้วระดับหนึ่งเราค่อยมาสมัครสมาชิกตรงนี้ Patreon MagMix ก็มี CRT AI Tensor Art แล้วก็ตัวที่ตัวหลักก็อยู่ที่ Civit AI อันนี้ก็ดาวน์โหลดง่ายเหมือนกัน